สวัสดีชาว MATCH VIP นะครับเรามาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันกันหน่อยนะครับวันนี้พาไปดูศึกยูโรปาลีกครับคู่ระหว่าง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะครับจะเปิดบ้านเจอกับมัลโม่นะครับฟอเรสต์ก่อนเกมเนี่ยต้องบอกว่าผลงานในฟุตบอลลีกเริ่มดีขึ้นเพราะว่าล่าสุดพวกเขาบุกไปเก็บสามแต้มใหญ่ครับด้วยการชนะลิเวอร์พูลได้นะฮะ สามศูนย์ เลยครับส่วนในบอลถ้วยนี้เนี่ยฟอเรสต์สี่นัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งครับส่วนมัลโม่ผลงานยังไม่ดีครับสี่นัดเนี่ยไม่ชนะใครเลยครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดฟอเรสต์อย่างที่บอกไปครับได้ความมั่นใจชนะมาสองเกมติดชนะลีดชนะลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นทีมที่เริ่มจะเจอรูปแบบวิธีการเล่นของชอนไดแล้วครับส่วนมัลโม่เนี่ยเป็นทีมจากลีกสวีเดนผลงานในลีกมันก็โอเคแต่ว่าผลงานในบอลถ้วยยุโรปไม่ค่อยดีเลยนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าฟอเรสต์นะฮะได้เปรียบด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยความมั่นใจมันมาเต็มที่แล้วแล้วก็ก่อนเกมเนี่ยฟอเรสต์ต้องยิงให้ถึงสองประตูถึงจะโอเคนะครับถามผมเนี่ยผมว่าทำได้ครับความมั่นใจมาแล้วเกมรุกกำลังเข้าที่เข้าทางแล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าลิเวอร์พูลยังไม่รอดเนี่ยมัลโม่ก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันครับวันนี้เชียร์น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์เจ้าป่าจะพาเฮแน่นอนนะครับวันนี้จัดไปชนะสบายๆครับ